สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรนะครับวันนี้ผมมีเครื่องตัดหญ้านะครับ2จังหวะจากค่ายพันควายนะครับ มาแนะนำนะครับ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับ ลูกค้าในตอนนี้และดังมากๆครับลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าตัวใหญ่นะครับ43 ซีซีนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า43 ซีซีที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้นะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากครับลูกค้า สตาร์ทไว้นะครับ ตัวนี้กินน้ำมันแค่ 0.8 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับลูกค้าจุน้ำมันได้ 1 ลิตรนะครับ สำหรับทุกท่านที่ถามมาว่าจุน้ำมันได้มากแค่ไหนนะครับ จุน้ำมันได้ 1 ลิตรครับลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะครับสตาร์ทติดง่ายไหมสตาร์ทติดง่ายมากครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับอันดับแรกเปิดสวิตช์ครับ ดึงแค่นี้ครับลูกค้าติดง่ายมากเลยครับ โอเคครับลูกค้าได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเครื่องลานสตาร์ทเบาครับลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆครับผมตัวนี้เป็นลาน Easy Start นะครับลูกค้า ลาน Easy Start ดึงปล่อยกลับแล้วทำให้ติดนะครับ ลูกค้าตัวนี้และพลาสติกเป็นแบบ PVC นะครับฉีดใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกรีไซเคิลนะครับลูกค้าอันดับต่อไปครับตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยครับลูกค้าตัวนี้เป็นคอยไฟนะครับนำเข้านะครับ ลูกค้าสตาร์ทติดที่ไหนคือติดทุกครั้งเลยลูกค้าร้อนไม่ดับนะครับ ตัวนี้ครับสตาร์ทใช้งานดีนะครับถังน้ำมันจุได้1ลิตรอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับคาบูตัวนี้เป็นแบบลูกลอยครับลูกค้าทำให้การใช้งานนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับลูกค้าคาบูลูกลอยนี่ใช้งานดีมากเลยนะครับ ลูกค้าอันดับต่อไปนะครับ เป็นก้านนะครับก้าน 28 มิล 9 ฟันนะครับให้รูปลักษณ์ที่โฉมสวยนะครับ ตัวนี้ก้านหนาแบบพิเศษนะครับก้านหนาแบบพิเศษครับลูกค้าหัวเกียร์ตัวนี้เป็นแบบหัวเกียร์ มนโค้งนะครับลูกค้าหรือว่าภาษาสากลเรียกว่าหัวเกียร์ UFO นะครับลูกค้า สวยมากนะครับลูกค้าตัวนี้สามารถใส่กับเครื่องสูบน้ำเครื่องเลื่อยยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับ ได้ทุกรูปแบบนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เสนอราคาที่ 1,790 บาทนะครับ 1,790 บาทนะครับ สินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรไว้ด้านล่างคอมเมนต์ ได้เลยนะครับ ร้านแฉ่งการเกษตรสวัสดีครับ